ก็คลิปนี้นะครับผมก็สิมาเว้าถึงปัญหาที่อาจจะต้องเจอนะครับสำหรับมือใหม่ที่หรือคนที่คิดจะเลี้ยงแบบใช้พ่อพันธุ์บรามันมาคุมฝูงภายในฟาร์มนะครับ ก็ปัญหาเริ่มต้นนะครับก็คือการซื้องัวพ่อพันธุ์นะครับ เพราะว่าปัญหาที่เจอคือพ่อพันธุ์คุมฝูงสิมีราคาสูงเนาะ ทุกมื้อนี้ก็พ่อพันธุ์บรามันก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ แฮ่งเป็นงัวแดงแดงหนาหนานะครับ แฮ่งแพงนะครับ เจ็ดหมื่นขึ้นนะครับ ถึงสิได้พ่อพันธุ์แดงแดงสวยสวยเหมาะที่จะแบบนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ ปรับปรุงเม็ดสีแล้วก็โครงสร้างของงัวในฟาร์มนะครับ แล้วถ้าไผที่มองถึงการที่จะจด F ต่อไปนะครับ ก็ต้องเลือกพ่อเลือดร้อยอีกนะครับ ก็พ่อเลือดร้อยนี่ก็สิราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งก็นี่ก็คือปัญหาแรกที่ต้องเจอนะครับ คือเรื่องของการควักเงินในกระเป๋ามาลงทุนซื้อพ่อพันธุ์ในราคาที่แบบแหะแสนนะครับ ก็แบบเกษตรกรบางคนก็บ่มีทุนบ่มีหยังสิไปลงทุนซื้อตัวละเจ็ดแปดหมื่นตัวละแสนปานนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาแรกนะครับที่ต้องเจอนะครับ สำหรับแนวทางหลีกเลี่ยงปัญหานี้นะครับก็ หนึ่งก็ควร อ่า อาจจะเป็นการเลือกไปซื้อพ่อพันธุ์ส่ำที่เงินในกระเป๋าเราถึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะบ่ได้พ่อพันธุ์ที่สวยแดงงามนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบบ่มีเงินแล้วก็คนที่คิดว่าแบบบ่ได้ต้องการงัวสวยสวยอิหยังขนาดนั้น ขอแค่แบบได้ลูกซุปีซุปีก็พอนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ส่วนสองนะครับ อาจจะแบบเลือกซื้ออนาคตพ่อพันธุ์มาเลี้ยงเก็บไว้นะครับ แล้วรอเวลาที่เขาสิพร้อมผสม พร้อมคุมฝูงนะครับ อันนี้ก็สิแบบบ่ได้ซื้อในราคาที่สูงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าก็ยังเป็นงัวน้อยอยู่เนาะ แต่วิธีนี้ก็สิเสี่ยงแหน่ครับ เสี่ยงหยัง เสี่ยงว่างัวใหญ่มาแล้วมันสิงามแบบ สิแบบงามหนังหนาใหญ่บ่นะครับ หรือแบบเสี่ยงว่างัวตัวนี้สิสมเก่งบ่นะครับ อันนี้ก็สิเสี่ยงแหน่นะครับ แต่คันผู้ใดตาดีตาหยังแหน่ก็เบิ่งเป็นก็ เรื่องนี้ก็บ่แม่นเรื่องที่เสี่ยงเนาะ สามนะครับ ก็คือตัดใจไปเลยนะครับ ไปใช้การผสมหลอดหรือแบบใช้บริการงัวรับผสมเนาะ ก็วิ วิธีนี้ก็สิเป็นการเสียเงินแบบเรื่อยเรื่อยเนาะ แบบเสียบ่จบเนาะ คันแบบสมมุติงัวตัวแม่ตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็แบบค่อยผสมหลอดหรือว่ารับ หรือแบบผสมจริงนะ สี่นะครับ เราก็ไปเรียนผสมหลอดเองแล้วก็เพื่อมาผสมงัวในฟาร์มเจ้าของครับ อันนี้ก็ลงทุนกับน้ำเชื้อแหน่นะครับ แต่ก็วิธีนี้ก็สิแบบ เราก็สิได้ลูกงัวที่สวยนะครับ แล้วก็เป็นงัวเลือดสูงเนาะ พ่อดังดังเราก็เอามาผสมได้ แต่ก็ต้องเรียนต้องหยัง แล้วก็บางทีลงทุน ลงทุนกับน้ำเชื้ออิหยังจั่งซี้ก็อาจจะแพงแหน่นะครับ เพราะว่าต้อง ก็ต้องซื้อถังเก็บน้ำเชื้อ ถังเก็บหยัง ก็ลองเบิ่งครับ ลองคิดเบิ่ง คำนวณเบิ่งนะครับ วิธีใดมันจะคุ้มกว่ากันนะครับ แล้วปัญหาที่สองนะครับที่อาจจะเจอนะครับ ก็คือเรื่องถูกคนขายตั๋วนะครับ ตั๋วว่าหยังแหน่ ตั๋วว่างัวตัวนี้ผสมเป็นแล้วนะ อันนี้ก็ก่อนซื้อก็ควรขอดูคลิปที่งัวผสมหรือว่าสอบถามข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ ตั๋วต่อมาครับ ตั๋วว่างัวผสมเก่งเนาะ อันนี้ก็ผมก็เจอเองนะครับ คลิปคลิปเดียวนี้บ่สามารถบอกได้นะครับว่างัวตัวนี้ผสมเก่งบ่เก่งเนาะ ก็คือยอมรับเลยนะครับว่างัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็แบบมันเซิงบ่เก่งอะครับ แต่ก็พอได้ครับ มันก็สิขึ้นช้าแหน่ ขึ้นบ่แม่นนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบพอรับได้เนาะ บ่น่าเกลียดจนเกินไปนะ แต่แบบบางคนนี่ซื้อมานี่งัวเซิงบ่เป็นเลยนะครับ ขึ้นบ่ถูก ขึ้นบ่หยัง บ่ได้เรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะถูกพ่อค้าเขาตั๋วเนาะ ตั๋วต่อมานะครับ ตั๋วว่างัวตัวนี้แดงงามนะครับ เพื่ออัปราคาก็คือเขาก็สิแบบทาสีแดง ทาหยังให้งัวเนาะ เพื่ออัปราคา เรียกราคาที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็มีจริงนะครับ บ่แม่นว่าเว้าซื่อซื่อเดะ บ่แม่นแต่งัวผู้นะครับ งัวแม่ก็มีนะครับ เรื่องทาสีงัวให้มันแดงนี่ อันตรายครับเรื่องนี้ก็ ถ้าแบบบ่อยากเสี่ยงเรื่องนี้ก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีเนาะ ดูโปรไฟล์พ่อค้าให้ดีนะครับ สำหรับปัญหาที่สามนะครับ ปัญหาต่อมาที่อาจจะเจอนะครับ อาจจะเจอพ่อพันธุ์ที่บ่เชื่องนะครับ ปัญหานี้ก็ก่อนจะซื้อก็ควรศึกษาดูดีดีนะครับ ลองจับลองบาย พ่อพันธุ์เบิ่งก่อนเนาะว่ามันรู้ว่ามันเชื่องบ่ แต่ว่ามันสิมีพ่อพันธุ์อีกประเภทนะครับ เวลาเราจับเราบายหรือแบบเวลาปกตินี่มันก็หยอกก็หยังเราปกตินะครับ เราหยอกได้หยอกหยัง แต่บัดเวลามีงัวแม่มาบัดนี้ งัวแม่ขึ้นอยาก งัวแม่อยากเซิงจั่งซี้ มันก็สิหวงแล้วก็ดุร้าย เจ้าของเข้าใกล้บ่ได้เลยนะครับ สำหรับปัญหานี้ก็ถ้าซื้อนำพ่อค้าดีดีเขาก็สิบอกสิแนะนำเราครับ แต่ถ้าพวกเอาแต่อยากขายเขาก็บ่บอกเรานะ มันก็อันตรายต่อคนเลี้ยงนะครับ ก็ต่อคนที่เรารับมาเลี้ยงต่อเนาะ นี่ก็อันตรายนะครับ ครับ สำหรับปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นเนาะครับ ก็ มันก็บ่แม่นว่าซุคนสิต้องเจอนะครับ ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันหรือแบบจังหวะไผจังหวะมันนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมองว่ามันบ่แม่นปัญหานะครับ มัน มันบ่แม่นปัญหาสำหรับบางคนนะครับ แต่บางคนเขาก็มองว่ามันเป็นปัญหานะครับ ก็ข้อมูลที่เอามาเผยแพร่ก็ ถ้าผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษซุผู้ซุคนเด้อครับ ก็ขอบคุณซุผู้ซุคนที่มารับชมนะครับ จนจบคลิปเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับ กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจให้แหน่เด้อครับ ก็คลิปนี้ก็ผมก็ขอลาไปส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ